แต่ field ยานแม่นะครับผม แปลงร่างเขียว เป็นมังกร ปึ๊บ เราแปลงร่างฟ้าต่อ ทิ้งแดงไปเลยนะครับ แปลงร่าง ปึ๊บเป็นยานนะครับ นี่เป็นขาได้ขาแล้ว โอเค ชุบชีวิตต่อนะครับ ชุบแดงมา แปลงร่าง มันพลาดนะครับ มันไม่ขัดกระต่ายเราไง มึงไม่ขัดกูเหรอหุ่นกูครบแล้วเนี่ย สิงโตสีได้เวลาประกอบร่างรวมร่าง มาเลย แปลงร่างครับรวมร่าง Power Ranger Super Sentai รวมร่างปึ้งประกอบร่างนะครับ มาเลยไดจูจินไม่ใช่นี่ Power Ranger เนี่ย 6ไส้นะครับก็ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้แล้วการ์ดใบนี้ก็ unaffect ด้วย บอกเลยว่าตึงจัด ไปแม่งเลยนะ ไม่ โอเคครับอยู่กับช่อง Alpha Web Style นะครับวันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะวันนี้ก็จะมาเล่น deck นี่นะครับ Super Sentai นะครับ Super Quantum อ่ะก็เป็นธีม Super Sentai Power Ranger นะครับก็จะเป็นเน้นขบวนการนะครับหุ่นสีแปลงร่างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับสีฟ้าสีแดงสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีร่างพัฒนาเป็นร่างหุ่นนะครับ เป็น Super Quantum Mech Beast นะเป็นหุ่นยนต์นะครับแต่ละสีก็สีแดงครับเป็นสิงโต สีฟ้าเป็นยานนะครับสีเขียวก็เป็นเหมือนอะไรมังกรนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของ deck นี้เราจะเอาหุ่นรวมร่างประกอบร่างครับขึ้นเป็น Super Quantum Mech King Great Magnus นะครับนี่ครับตัวใหญ่เลยเป็นอารมณ์เหมือนไดตูจินอะรวมร่างอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง skill ของตัวนี้นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกลงสุสานเนี่ยมันสามารถอัญเชิญ Super Quantum Mech Beast Xyz Monster ที่ชื่อต่างกันจากสุสานนะก็สมมุติเวลาตัวมันแตกเนี่ยมันก็จะสเปรย์ร่างหุ่นย่อยๆมันมาจากสุสานนะครับ ก็อีก skill นะครับ skill ของตัวนี้มันจะ skill ตามไส้ Xyz Material นะครับ ซึ่ง skill แรกนะครับถ้าเรามี2ไส้ขึ้นไปเนี่ย skill 1ครั้งต่อ turn ใน turn ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายในช่วง main phase สามารถถอดไส้การ์ดนี้ครับแล้วก็เอาการ์ดฝั่งตรงข้ามเก็บเข้า deck นะครับ ก็ไม่ target นะครับสามารถถอดไส้แล้วก็เอาการ์ดฝั่งตรงข้ามเก็บเข้า deck ได้เลยไม่ target เก่งมากครับ อีก skill ครับถ้ามีการ์ด4ใบขึ้นไปเนี่ยการ์ดใบนี้จะ unaffect by card effect นะครับ ก็ unaffect เลยนะครับ เก่งมากครับ น้อยตัวในเกมยูกิที่จะมี skill นี้นะ ไม่ว่าจะ skill จะ target ทำลายเรา ดีดเราลดพลังอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ได้รับผลอะไรเลยนะครับ เก่งมากครับ ตัวนี้มันจะยิ่ง Exceed Material ไส้เยอะมันก็จะยิ่งเก่งนะครับ อีก skill นะครับ ถ้ามี 6 ไส้ขึ้นไป ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ add การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้โดยการ์ดเอฟเฟกนะ ก็เป็นการล็อกนะไม่ให้เขาเพิ่มการ์ดบนมือนะครับ ถ้าเราเรียกตัวนี้ออกมาได้ก็จะสามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ซึ่งวิธีที่จะเคลียร์ไอตัว King Gate Magnus เนี่ยก็ต้องเคลียร์ด้วยมอนที่พลังโจมตีเยอะๆนะ ที่พลังโจมตีมากกว่า เพราะตัวนี้พลัง3,600เลย ก็อาจจะต้องพวก 4,000 อะไรขึ้นไปฮะ แต่พวกบูอายมันเคลียร์ได้อยู่แล้วนะ พลังมันใหญ่ แต่ถ้าเขาไม่มีตัวมอนที่จะมาเคลียร์ตัวนี้ได้ก็ยากนะฝั่งตรงข้ามก็จะกดดัน ก็ deck นี้นะครับก็เป็นธีม Super Sentai Power Ranger อย่างที่บอก หลักๆ เราก็จะทำยังไงก็ได้นะ เพื่อรวมหุ่นให้ครบ 3 สีแล้วก็เรียกตัวใหญ่ครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างกันไปนะ อย่างสีฟ้าเนี่ยก็สามารถ normal summon แล้วก็ add การ์ด Super Quantum นะ ไว้ add เพื่อนสีที่แตกต่างกันก็ได้ หรือ add พวกกระต่ายเวท field อะไรอย่างนี้ สีแดงก็สามารถโดดฟรีได้ แล้วก็สามารถชุบเพื่อนในสุสานได้ สีเขียวก็ไว้แบบเมื่อมัน normal summon หรือ special มาก็ลากเพื่อนจากมือหรือ special ได้ต่อ แล้วก็มีกระต่ายนะครับ เป็นตัว Fairy Alpha นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบบช่วยโม่สีแต่ละสีให้ครบในสุสานนะ แล้วก็สุ่มสี 3 ตัวฮะ อัญเชิญมาตัวหนึ่ง เป็นตัวช่วยถมสีครับ แล้วผมก็ใส่ชุบชีวิตด้วยนะ แล้วก็เล่นคู่กับ Skill Destiny Doll Monster Reborn นะ ไว้ชุบแต่ละสีนะ เพื่อเราจะทำ Exceed ให้ไวขึ้นนะ เราจะได้เรียกไอตัว Super Quantum Mech King ซึ่งไอ deck เนี้ยหลักๆที่ผมเห็นน่ะ มันจะเล่นกับตัว Volcanic Shell ด้วยนะ ไอตัวมอนธาตุไฟอ่ะ ที่มันถูกทิ้งแล้วมันจ่าย banish แล้วมันจ่าย 500 point แล้ว add การ์ดอ่ะ ตัวนั้นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า deck เนี้ยมันค่อนข้างเปลืองมือนะ มันต้องใช้มือในการทิ้ง mega cost เพราะว่าเวท field เนี่ย มันต้องทิ้งมือแล้วก็ target มอนเพื่อแปลงร่างเป็น Exceed นะ แล้วมันจะเสียมือเยอะมาก ถ้าเราเล่นกับตัว Volcanic มันก็ช่วยเป็นค่า cost วนทิ้งได้เรื่อยๆ เพื่อแปลงร่างได้เร็วขึ้น ก็ดีเหมือนกัน แต่ผมไม่มี ผมเลยเล่นในส่วนของชุบชีวิตแทน ก็ไม่เป็นไรก็เล่นได้เหมือนกันนะ แล้วก็ไอเวท field อย่างที่บอกนะเป็น ship mech นะ carrier นะ carrier เป็นอารมณ์เหมือนยานแม่นะ เพื่อทิ้งการ์ดบนมือแล้วก็จิ้มมอน Super Quantum หนึ่งใบเพื่อแปลงร่างเป็นมอน Exceed แล้วก็มี skill ที่จะสามารถเอาหุ่นทั้ง 3 ตัว Exceed เนี่ยจากบน field หรือในสุสานเก็บ แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวใหญ่อะ deck นี้หลักๆก็ทำไงก็ได้ครับ เพื่อเรียกตัวใหญ่ให้ได้เร็วที่สุด เพื่อจะได้กดดันฝั่งตรงข้าม เพื่อให้เขาเล่นยากนะ หลักๆมีแค่นี้เลยผมก็ใส่ในส่วนของพวกมอนลิงสามัญด้วยนะแบบ Nightmare Phoenix Knightmare Unicorn ไว้ทำลายแผงหลังหรือดีดมอนเขานะ ก็ประมาณนี้นะจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็เราจะมาเล่นเพื่อเรียกตัวใหญ่ให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเรียกได้ไหม ไป โอเคครับได้เริ่มหลัง โอเค มีสีแดงกับกระต่าย เค
モンスター効果
ปล่อยไป
発動。
เทนยี่ด้วย
ここでモンスターを特殊召喚。さあ来い、モンスターを特殊召喚。モンスター効果
สเปรย์มันลำรัวๆแล้ว
発動。今こそいでよ、モンスターを特殊召喚。さあ来い、モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
เทนยี่มันโดดได้เรื่อยๆ
さあ来い、モンスターを特殊召喚。今こそいでよ、
โอ้มันเรียกเพื่อนมากันเต็มเลย
モンスターを攻撃表示で召喚。
ปิโคขึ้นเลเวล8แน่นอน เป็นไอ้มังกร3,000นะครับ
ここでモンスターをシンクロ召喚。
มันไม่ใช่มังกร มันคือ มันเป็น worm berserker
モンスター効果発動。ここでモンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
อือฮึ
さあ来い、モンスターを特殊召喚。さあ、ターンエンドだ。
เพิ่ม life point ด้วย จั่วครับกด skill ชุบชีวิตเลย draw อ่าฮะ เรา normal summon กระต่ายไปครับ กด skill กระต่ายนะครับ บิวมัน โม่สามสี สุ่มสเปรย์มา ขอสีฟ้า ขอสีฟ้า search field เค สีฟ้านะครับ search field มา สีเขียวทิ้งจั่ว เราไม่กดเขียว สีแดงได้ชุบเพื่อน เราดึงเขียวมานะครับ โอเค ปึ๊บสเปซเคียวมา เราเอา field ขึ้นมือนะครับ ไปแปลงร่าง แต่ field ยันแม่นะครับผม ทิ้งนะครับ ทิ้งไซโคนไปเลยแปลงร่างเขียว เป็นมังกร ปึ๊บ ขึ้นหมอน เราแปลงร่างฟ้าต่อ ทิ้งแดงไปเลยนะครับ แปลงร่าง ปึ๊บเป็นยานนะครับ นี่เป็นขาได้ขาแล้ว โอเค ชุบชีวิตต่อนะครับ ชุบแดงมา อยู่แดงครับเมื่อมัน normal หรือ สเปรย์มานะครับ ดึงเพื่อนมาต่อ เก็บดึงแดงมาครับ ชิบหายแม่งขัดเรา เราไม่ได้ใช้ Book of Moon เราพลาดไปหน่อย เฮ้ยเกือบแล้วทุกคน มันช้าไป อันนี้มันขัดมอนนี่หว่า ไม่เป็นไร เราไม่ต้องเพราะเราไม่ได้กดมอนอยู่แล้วเรากดเวทฟิล แปลงร่าง มันพลาดนะครับ มันไม่ขัดกระต่ายเราไง อ้าวมึงไม่ขัดกูเหรอหุ่นกูครบแล้วเนี่ย สิงโตสีอ้าวได้เวลาประกอบร่างรวมร่าง มาเลย แปลงร่างครับรวมร่าง Power Ranger Super Sentai รวมร่างปึ้งประกอบร่างครับ มาเลยได้จูจินนี่ไม่ใช่นี่ Power Ranger เนี่ย6ไส้นะครับก็ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถแอดการ์ดจากเด็กขึ้นมือได้แล้วการ์ดใบนี้ก็อันเอฟเฟกด้วย บอกเลยว่าตึงจัด ไปแม่งเลยนะครับ ไม่
見るがいい。
ทำไม
モンスター効果発動。いでよ。モンスターを特殊召喚。
จะทำลายเราหรอทำลายเราไม่ได้หรอกนะ
お前が真の罠にはまるのはこれからだ。私のターン。ドロー。
นี่เรายืนดูนี่มันจะทำอะไรเราได้ ไอ้นี่มันมี skill negate นะครับ แต่มัน negate เราไม่ได้หรอก Come on bro เจอหุ่นยนต์เนี่ย ตัวเบลเลอร์นะ จริงๆถ้าเขาจะขัดเขาต้องขัดเราตั้งแต่กระต่ายแล้วนะ ผมก็ลืมใช้ Book of Moon ไปด้วยแต่โชคดีที่เขาไม่ขัดมา เราเลยได้เรียก Super Power Ranger มันคิดนะครับมันคิด เฮ้ยมันคิดอยู่เอ๊ะเอาไงดีวะเฮียแม่งมี skill อันเอฟเฟก
モンスター効果発動。
กด skill อ่าฮะ
いでよ。モンスターを攻撃表して召喚。
ว้าวมันเรียกเพื่อนมาแล้วครับ
今こそいでよ。
เอ้ย
モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
เขายังลำต่อวะ
今こそいでよ。
ลำมาดีแล้วไงวะ
モンスターを特殊召喚。バトル。
battle ด้วย
食らうがいい。モンスターで攻撃だ。
เอ้ยมันมีอันเพิ่มพลังปะเนี่ย
モンスター効果発動。
อ๋อมันจะเก็บเรา นี่ครับเปิด Book of Moon สวนไป หมอบไปไซเวน
リバースカードオープン。速攻魔法発動。
ตายไปดิ
この程度。モンスター効果発動。
แม่งชุบมาอีกแล้ว
モンスターを特殊召喚。
แล้วไงครับกูอันเอฟเฟกครับ
エンドだ。
นี่ไงยืนแอคเลย เราไม่ต้องทำอะไรได้เรายืนเฉยๆเรามันฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่าฮะ เรากด skill นะครับถอดไส้สักใบ ถอดแดงไป เก็บแม่งกลับไป สีแดงได้ดึงเพื่อนต่อ ดึงกระต่ายมาตั้งป้องกันก็ได้นะครับ แล้วก็ตีแม่งนั่นแหละ ปึ้ง
この程度のことでお前が真の罠にはまるのはこれ からだ。
Come on bro
私のターン、ドロー。
Come on come on ถ้าเขาจะเคลียร์เราเขาต้องเคลียร์ด้วยมอนที่ตัวใหญ่กว่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ไอ้มอนเทงยี่มันจะเน้นดีดเน้นทำลายมากกว่า
手札から速攻魔法
มันวนของมันวนของมันยังไม่ยอมเว้ย ให้มันเก็บไปให้มันเก็บไป ยังไงดีบรู
モンスター効果
โอ้
発動。
ย มาเลยมึงลำมาเลย
今こそいでよ。
จะทำอะไรก็ทำเพื่อน
モンスターを特殊召喚。さあ来い。モンスターを特殊召喚。
มันยังลิงก์ต่อ
モンスター効果発動。
มันบานิดว่ะ มันจะดีดมอนเราขึ้นมือนะครับ โอเคมันฉลาดแล้วมันไม่ดีดตัวนี้ละ ที่ในหลุมเรายังมีสีแดง
モンスター効果
2 ใบ
発動。
เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเรายืนแอคเฉยๆก็พอฮะมัน
モンスター効果
แก้เราไม่ได้อยู่แล้ว
発動。いでよ。モンスターを特殊召喚。
Come on bro
モンスター効果発動。今こそいでよ。
มันจะสิงโคต่อว่ะ
モンスターを特殊召喚。
เอาเลย เอาเลยเพื่อน
今こそいでよ。
มันเรียงมาอีกละ
モンスターをシンクロ召喚。
ไอ้ดาโก้โง่ๆเนี่ย มาดิ
ターンエンドだ。
จบเทิร์นอะไรวะกลัวเหรอ กลัวเหรอเพื่อน เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ตีแม่งไปนะครับ
くらえ。モンスターで攻撃。ターンエンド。
ยืนเฉยๆนะครับยืนแอค
行くぞ、私のターン。
เทิร์นหน้ามึงเอากูไม่ลงมึงตายนะ
モンスター効果発動。
มึงยังจะลำต่อเอาเลยเอาเลย เอาเลยน้อง มึงเคลียร์เมกาซอสกูไม่ได้หรอก
モンスター効果発動。今こそいでよ。モンスターを特殊召喚。
มาดีมาดีมาดีมามามา extra deck เขาจะหมดแล้วนะ มึงจะทำลายเพื่อน แม่ง
今こそいでよ。
โอ้โหแม่งไม่ยอมแพ้จริงว่ะ
モンスターを特殊召喚。モンスター効果
มึงเรียกมาให้ทั้งครบตระกูลมึงเลยมา
発動。
โหมึงเรียกไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว
さあ来い。モンスターを特殊召喚。
มาดิมา
見るが。
อ๋อมันจะเพิ่ม life point จาก skill เหรอ อ๋อที่เอาแล้ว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  มันเรียกไอ้เมกไนท์มา เดี๋ยวมันจะเรียกเมกไนท์ทุกคน เฮ้ยมึงไม่เรียกเหรอวะ
ターンエンダー。
อะไรวะ
俺のドロー。
มึงเรียกมาดิเดี๋ยวกูดีดแม่งสวนไปแน่ ทำอะไรได้บ้างวะ เนี่ยใช้เนี่ย จิ้มแม่งเลยสัส
速攻魔法発動。
ลดพลังไป ตีแม่งเลยแหละ ไม่ไงเมกาซอส เมกคิงไง Power Ranger เนี่ยโห แม่งก็ลำอยู่นั่นแหละมันยากนะครับเพราะว่าพวกเทงยี่มันไม่มีมอนเคลียร์เรา ขอไปดู extra deck แม่งแป๊บ แหมกว่าจะเรียกได้นะครับ ถ้าเรียกได้ก็กดดันได้ดีนะครับแต่มันช้าไงถ้าที่ meta ทำไมเนี้ยส่วนใหญ่โดนขัด เขาพลาดด้วยแหละเขาไม่ขัดกระต่ายเรา อ๋อนี่ไง เขาไม่มีมอนที่ตัวใหญ่กว่าเมกคิงเลยนะ ซึ่งจะเคลียร์เรานี่ยากมากถึงเขาจะใช้ skill เวลาเรียกเมกไนท์มาเขาก็โดนเมกคิงเราดีดกลับเข้า extra deck อยู่ดีนะครับ ไอตัวเนี้ยมอนมันไม่ target นะครับแต่ว่าไอเมกคิงอ่ะมันสามารถถอดไส้แล้วก็เก็บได้ครับไม่เป็นการ target การ์ดนะสามารถถอดไส้แล้วดีดกับ extra deck ไปเลยเขาเรียกมายังไงก็ แก้เราไม่ได้อยู่แล้วก็สบายสบายเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck Super Quantum นะ deck Power Ranger นะ Super Sentai ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรานะ ก็ Duel Links ก็ผมจะพยายามหาอัพถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่นนะอาจจะช้าบ้างนะครับ ถ้าใครมี request หรือคำถามอะไรก็พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม